สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Grow with Hope นะคะ โตไปกับเราโตไปกับ Hope ค่ะ วันนี้เราจะมาชวนทำนี่เลยค่ะ โดนัทเกลียว ทำง่ายๆไม่ยุ่งยากเหมือนเดิมนะคะสำหรับมือใหม่ก็ทำได้ค่ะทำกินก็ได้ทำขายก็ดีนะคะ แถมได้โดนัทเหนียวนุ่มน่าทานมากๆเลยค่ะ แต่ก่อนจะไปดูวิธีทำนะคะ ยังไงฝากช่อง Grow with Hope ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ และอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ
ค่ะ เราจะมาเริ่มกันเลยนะคะ เราจะมาเริ่มจากนมนะคะ วันนี้เราใช้นมจืด 175 ml ค่ะ
ยีสต์ค่ะ ครึ่งช้อนชานะคะ ไข่ไก่ค่ะ เบอร์ไหนก็ได้นะคะ 1 ฟอง เกลือเศษ1/4ช้อนชาค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ นี่อันนี้น้ำตาลทรายเราจะใช้ผสมในตัวแป้งนะคะ อันนี้ 15 กรัมค่ะ ส่วนที่ 2 น้ำตาลทรายเราจะเอาไว้คลุกนะคะ ตอนที่เราทำโดนัทเสร็จแล้วนะคะ เนยจืดค่ะ 15 กรัมค่ะ แล้วก็แป้งสาลีอเนกประสงค์นะคะ 240 กรัมค่ะ โอเค วันนี้ส่วนผสมมีแค่นี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มจากการเอาเนยนะคะ ไปละลายก่อนนะคะ ตั้งกระทะนะคะ ใช้ไฟอ่อนนะ แล้วก็ใส่เนยที่เราเตรียมไว้ลงไปนะคะ แล้วเราก็จะใช้ช้อนคนนะคะ ให้เขาละลายดีนะคะ พอเนยของเราละลายได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะเทนมจืดลงไปเลยค่ะ นมที่เราเตรียมไว้นะคะ คนเนยกับนมให้เข้ากันดีนะคะ แล้วก็ต้มให้พออุ่นๆก็พอค่ะ เสร็จแล้วก็ปิดไฟยกลงได้เลยค่ะ
เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเอาส่วนผสมที่เราไปละลายไว้นะคะ นี่มาใส่ลงไปในกระมังเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะตอกไข่ใส่ลงไปค่ะ นี่ค่ะ ก็ตีไข่ให้เข้ากันนะคะเราก็ใส่น้ำตาลลงไปค่ะ คนให้เข้ากันดีนะคะ นี่ค่ะ คนให้จนกว่าเขาจะอุ่นนะคะ ถ้าเกิดเขาร้อนไป เดี๋ยวยีสต์จะตายซะก่อน
เอานิ้วลงไปเช็คความอุ่นนะคะ ถ้าทนได้ก็ใช้ได้แล้วค่ะ
ค่ะ พอเขาเริ่มอุ่นนะคะ เราก็จะใส่ยีสต์ลงไปค่ะ อย่าเพิ่งใส่เกลือลงไปนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวยีสต์ตายทำงานได้ช้าค่ะ ใส่ลงไปที่หลังนะคะ คนให้ยีสต์เข้ากันค่ะ เดี๋ยวเราจะทิ้งเขาไว้แบบนี้นะคะ ประมาณ 5 นาทีให้ยีสต์เขาทำงานนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาดูกัน ค่ะ ตอนนี้ครบ 5 นาทีแล้วนะคะ ยีสต์ก็ทำงานดีแล้วนะคะ เราก็จะใส่เกลือลงไปค่ะ คนนะคะให้เข้ากันอีกทีหนึ่งส่วนตัวแป้งนะคะ เดี๋ยวเราจะร่อนเขานะคะ ค่อยๆเทลงไป ร่อนแป้งนะคะ เพื่อที่จะให้แป้งเบานะคะ เพื่อที่จะให้ตัวโดนัทของเรานะคะ ฟูมากขึ้นนะคะ ค่อยๆใส่ลงไปโอเค เรียบร้อยค่ะ แล้วเราก็จะคนให้เข้ากันนะคะ
เราจะใช้ไม้พายคนไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าเขาจะเข้ากันดีนะคะ
ค่ะ คนเขาให้เข้ากันนะคะ แป้งมันจะหนืดๆนะคะ สูตรนี้นะคะ เราจะไม่เอามือลงไปนวดนะ เพราะว่ามันจะติดมากนะคะ นี่เราจะใช้ไม้พายคนแบบนี้นะคะ คนกลับไปกลับมานะคะ ให้เข้ากันดีนะคะ
ตอนนี้แป้งของเราเข้ากันดีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะใช้พลาสติกแรปปิดไว้ แล้วพักเขาไว้ในที่อุ่น 1 ชั่วโมงถึง 1 ชั่วโมงครึ่ง หรือจนกว่าเขาจะขึ้นเป็น 2 เท่าค่ะ ตอนนี้เราพักแป้งของเราครบ 1 ชั่วโมงแล้วนะคะ แป้งเขาขึ้นเป็น 2 เท่าแล้วค่ะ ที่นี่ค่อนข้างอากาศร้อนนะคะ แป้งเขาเลยขึ้นไวนะคะ เดี๋ยวเราจะค่อยๆตะล่อมแป้งแบบนี้นะคะ แล้วก็กลับด้านนะคะกลับด้านแป้งของเราแล้วก็จะใช้พลาสติกแรปปิดไว้เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็พักแป้งไว้อีก 40 นาทีค่ะ
มาค่ะ ตอนนี้แป้งของเรานะคะ เรากลับครบ2รอบแล้วนะคะ แป้งของเราได้ที่แล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาเขาออกมาไล่ลมเบาๆนะคะ ค่ะ เอาออกมาในเคาน์เตอร์ได้เลย
นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะทำเขาเป็นแท่งยาวๆเพื่อจะตัดเขานะคะ ถ้าเขาติดให้โรยแป้งลงไปแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ เพราะแป้งเขาค่อนข้างจะเหนียวนะคะ หนืดเลยแหละสูตรนี้นะคะ เราจะโรยแป้งลงไปนะคะ เราก็ทำให้เขาเป็นแท่งยาวๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ตัดนะคะ ตามชอบนะคะ ความใหญ่ความเล็กก็แล้วแต่ชอบเลยค่ะ แต่วันนี้เราจะตัดให้ได้ 8 ชิ้นนะคะ พอตัดเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมารวบแป้งค่ะ รวบเขาให้หน้าเนียนๆแบบนี้นะคะ แล้วก็คลึงไว้บนมือเบาๆค่ะ เพื่อที่จะให้แป้งของเราเรียบเนียนสวยนะคะ เวลาเราขึ้นรูปตัวโดนัทของเราก็จะ เนียนสวยนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะมารวบจนเสร็จเลยนะคะ
ค่ะ ตอนนี้นะคะเราได้แป้งของเรามาแล้วนะ นี่ค่ะคลึงเขานะคะให้เป็น เส้นยาวๆนะคะ ถ้าติดให้โรยแป้งนะคะ
อันนี้จะเป็นแบบที่1ในการขึ้นรูปนะคะ เราจะคลึงเขานะคะ ให้ได้ความยาวประมาณ 50 เซนนะคะ นี่ค่ะ แล้วเราก็จะม้วนเขานะคะ ค่อยๆม้วนเขาทั้งสองด้านแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ พอเราได้ความยาวที่ต้องการแล้วนะคะ เราก็จะใช้มือทั้งสองด้านนะคะ ม้วนเขาเป็นเกลียวแบบนี้นะคะ แล้วก็ค่อยๆม้วนเขาเข้าหากันแบบนี้นะคะ เพื่อที่จะทำเป็นตัวเกลียวนะคะ กดตัวท้ายให้แน่นนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้เขาแตกนะคะ เวลาเราเอาไปทอดนะคะ เวลาเขาขึ้นฟูเขาจะได้ไม่แตกนะคะ ตอนนี้เสร็จแล้วค่ะแบบที่1นะคะ ต่อไปเป็นแบบที่2นะคะ พอเราได้ความยาวที่เราต้องการแล้วนะคะ เราก็จะใช้มือหนึ่งจับไว้ แล้วก็อีกมือหนึ่งพันเกลียวค่ะ เราก็ยกเขาขึ้นมาให้เป็นเกลียวแบบนี้นะคะ แบบที่2จะง่ายกว่าค่ะ แต่ก็แล้วแต่ใครถนัดนะคะ
โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็ทำเป็นตัวเกลียวเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพักเข้าไว้นะคะ แรปปิดไว้แบบนี้นะคะ แล้วก็พักเข้าไว้ 10 นาที พอครบ 10 นาทีแล้วนะคะ เราก็จะกลับด้านค่ะ นี่ค่ะค่อยๆกลับนะ จะติดนิดนึง นี่ค่ะ ขออนุญาตโรยแป้งนิดนึง นี่ค่ะกลับเบาๆนะ นี่ค่ะ
ค่อยๆกลับเข้าไปแบบนี้นะคะ ให้โรยแป้งลงไปด้วยนะคะ เพราะว่าเวลาแป้งเขาพองตัวค่อนข้างจะติดเลยค่ะ
เดี๋ยวเราจะ เอาตัว แรปปิดไว้แล้วพักเขาไว้อีก 10 นาทีนะคะ ค่ะ ตอนนี้เราพักครบ 10 นาทีแล้วนะคะ ทั้ง2ด้านแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาเขาไปลงทอดได้เลยค่ะ
ตั้งกระทะนะคะ ใช้ไฟอ่อนนะ ใส่น้ำมันลงไป พอน้ำมันร้อนใส่ตัวโดนัทเกลียวของเราลงไปทอดได้เลยค่ะ นี่ค่ะ ค่อยๆใส่ลงไปนะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใช้ตัวตะเกียบหรือที่คีบนะคะ เขี่ยเขาให้โดนความร้อนทั่วๆ แล้วก็กลับไปกลับมาอย่างนี้ตลอดนะคะ จนกว่าเขาจะเหลืองดีนะคะ ถ้าตรงไหนได้ความร้อนนะคะ เราก็จะกลับเขาให้โดนความร้อนทั่วกันนะคะ เนี่ย อย่างตัวเนี้ยอันใหญ่นะคะ ความร้อนเขาจะอยู่ทางนี้เราก็จะกลับด้านเขาให้เขาโดนความร้อนนะคะ เพื่อที่จะให้เขาสุกสวยเสมอกันนะคะ กลับจนกว่าเขาจะเหลืองแบบนี้นะคะ ตอนนี้นะคะโดนัทของเราเหลืองได้ที่แล้ว เดี๋ยวเราจะ ตักเขานะคะ เอาออกจากความร้อนแล้วก็พักไว้ให้สะเด็ดน้ำมัน แล้วก็จะมาทอดเขาต่อนะคะ จนเสร็จเลยค่ะ พอเราทอดโดนัทเสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาเคลือบน้ำตาลนะคะ เราจะเทน้ำตาลที่เราเตรียมไว้ลงไปนะคะ ในส่วนน้ำตาลตัวนี้ก็ตามชอบเลยค่ะ นะคะ ใส่น้อยใส่เยอะแล้วแต่ชอบนะคะ โดนัทของเราจะไม่ทิ้งไว้ให้เย็นนะคะ แค่อุ่นๆนะคะ เพื่อที่จะให้ตัวน้ำตาลติดดีนะคะ นี่ค่ะโรยน้ำตาลลงไปให้เขาเกาะกันดีนะคะเขย่าเขย่าหรือใครจะเอามือลงไปขยำก็ได้นะคะ มือต้องล้างแล้วนะคะ ก่อนทำอาหารทุกครั้งล้างมือให้สะอาดนะคะ นี่ค่ะใช้มือกดกดกดลงไปแบบนี้นะคะ เนี่ยให้เขาโดนน้ำตาลทั่วๆกันนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาจัดใส่จานได้เลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ โดนัทเกลียวของเรานะคะ โดนัทเกลียว เคลือบน้ำตาลนะคะ เป็นไงคะ น่าทานสุดๆไปเลยใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราจะมาดูด้านในกันนะคะ ว่าน่าทานขนาดไหนนะคะ นี่นะคะ เราได้โดนัทเหนียวนุ่มเนื้อนุ่มมากๆเลยค่ะ แถมมีน้ำตาลเคลือบข้างนอกนะคะ อร่อยสุดๆไปเลยค่ะ ใครจะทานคู่กับกาแฟนะคะ ช่วงเช้าๆ หรือ โอวัลติน หรือนมข้นก็อร่อยไปอีกแบบนึงนะคะ เห็นไหมคะว่าง่ายมากๆเลยอย่างที่บอกนะคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ ยังไงฝากช่อง Grow With Hope ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ และอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ